สวัสดีครับมูแมว
สวัสดีครับเฮียซีซี่
คนมีเด็กงอแงบอกว่าวันนี้ไปซ้อมกันบอกว่าเฮียยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ
ไม่อยากกลับอ่ะ
อ๋ออยากไปไหน
อยากอยาก
อยากไปไหนนิว
<laughs> เปรียวอย่า อย่าทำเสียงแข็ง
ทำไมพี่ออฟต้องทำเสียงดุใส่น้องด้วย
ก็อยากรู้ไงว่าน้องอยากไปไหน
อยากอยู่ด้วยกันไง
นุนิวนุนิวบอกนุนิวบอกผมว่าไม่ได้ปลื้มบอกว่ารักอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เมื่อเย็นนี้ก็บอกรักผมอยู่นะ
อืม เดี๋ยวไปบอกเขาสิเดี๋ยวพี่เอาก็ตีเรา
รัก เป็นพี่น้องแบบน่ารักน่ารักเขาก็บอกรักกันได้เป็นเรื่องปกติ
ใช่ทุกคนรักกันมากที่สุดแต่หนูนิวรักเฮียมากที่สุด
ใช่ใช่ครับ
ครบไหมล่ะ
อืม
หมายถึงว่าคนคบอ่าใช
หมายถึงว่าเข้าคนคนเข้ามาครบยังครับทุกคน
่
นะครับทุกคน
สวัสดีครับมูเมล
ครับผมรีบนอนพรุ่งนี้ฟิตร่างกายมาเจอ
คนเลย
สวัสดีครับเฮีย
กันครับโอ้ยยังมีจังหวะที่คุณนายกันสองคนแหละคิดดูแล้วกัน
อืมตอบในไลน์ด้วยนะเราอะ หนูนิวหนูนิวทำเสียงอ้อนหน่อย
เพราะว่า เอออ้อนอืม
ทำเสียงเหมือนอ้อน ตอบไปแล้ว
อ้อนก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ <laughs> อ้อนไม่ถูก
ก็เหมือนเหมือนเวลาพูดกับเฮียนั่นแหละเหมือนเวลาพูดกับเฮียนั่นแหละ
เหมือนตอนอ้อนเฮียเหมือนเอ้ยแม็ก แม็กปิดปิด speaker ไปไหม
<laughs>
ครับครับครับ